จากการจัดงานนะคะของทาง JTBC ค่ะ มีการจัดงาน Golden Disc Award ครั้งที่ 35 ประจำปีนี้ด้วยนะคะ ก็นับได้ว่าค่ะมีเรื่องราวน่ายินดีนะคะ ให้กับสี่สาว BLACKPINK ค่ะ พวกเธอค่ะสามารถคว้าได้ถึง 2 บอนซังด้วยกันนะคะ โดยในปีนี้ค่ะ ได้รับรางวัล Best Digital Song นะคะ แล้วก็ Best Album ค่ะ โดย BLACKPINK นะคะมีการคว้า Best Digital Song นะคะมาจากเพลง How You Like That ของพวกเธอค่ะ แล้วก็ Best Album นะคะจาก The Album นั่นเองค่ะ ซึ่งก็นับได้ว่านะคะพวกเธอค่ะเป็นศิลปินหญิงแบบกลุ่มเพียงวงเดียวนะคะ ในปีนี้ค่ะที่สามารถคว้ามาได้ถึง 2 บอนซังด้วยกันเลยนะ ก็นับได้ว่าค่ะเป็นเรื่องราวที่น่ายินดีค่ะ แต่ก็นะเนื่องด้วยนะคะปีนี้ค่ะโควิดเข้านะคะ งานก็เลยจัดแบบออนไลน์ค่ะ ซึ่งก็เพิ่งจะจัดจบไปนะคะในวันที่ 9 แล้วก็ 10 ที่ผ่านมานี่เองนะ ก็เป็นเรื่องราวที่น่ายินดีค่ะของสี่สาว BLACKPINK นะคะ แอดก็เลยมาอัปเดตข่าวสารกันแล้วกันค่ะ ก็ขอปรบมือนะคะ แสดงความยินดีให้กับพวกเธอนะคะ ที่สามารถคว้าได้ถึง 2 รางวัลด้วยกันนะคะ จาก Golden Disc Award ครั้งที่ 35 ที่ผ่านมาค่ะ ก็ก่อนจบคลิปนะคะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า